มาเขียนให้เร็วแต่
อืม
เอาเขียนงามๆเอาจะเอาตัวใดเขียนงามๆ
เลขเลขผีตายโหงเหรอครับ
อ่าเขียนนี่นะเขียนนี่นะ
โอ้
ขอขอมันเบิ่งกันนะนะครับมาเฮ็ดศาลาซอยเนาะก็ได้ยินข่าวว่ามีไฟผูกคอเสียผูกคอแต่เนาะสามเซนสามเซนหมดแล้วอยู่เนี่ยท่าน
เออ ฮา
ตรงแล้ว
ถามตัวตรงเลยเหรอครับ
ตามตัวตรงแล้ว
ตรงแล้วเนาะอืมตัวโต
ตามตัวตรง
ถูกสามตัวเลยเหรอครับอาจารย์ครับ
มันถึงสามตัว
โอ
ได้แท้
้
สามตัวกับ
ว่าอยู่อยากมาอยู่งวดที่ก่อนก็ได้
หกศูนย์ หกศูนย์เก้าศูนย์แล้ว
หกศูนย์เก้า
อืม
อาโธถูกสามตัวเลย
เสียดายเนาะ
แต่หงอยู่บ้านน่ะ
บ่ได้มาโอ้ ย
เออ
ผีตายโหงบ่ปู่
อ่า
เป็นเชือกเหรอครับปู่
ไอ้ เชือก เชือกผูกคอมัน
โอ้
อืม
เชือกผูกคอมันตายเขามาไว้ กับผ้าไหม
ตายโดนแล้วบ่ปู่
ตายปีกายนี่วะ
อืม
แต่ว่าเขา
อืม
เขาเฮ็ดหลายเที่ยแล้วล่ะเขาถือหลายเที่ยแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่า มันบ่หนีนะ เขาบ่ปล่อยมันนะ
ส่งมาว่าสามตัวตรงเลยเนาะหก
ตามตัวตรง
เก้าศูนย์หกศูนย์เก้า
คือไม่หลายหางนะปู่เนาะ
หมอเลขเลขเลขอาตมานี่บาทเดียวแล้วมันสิตีได้สองหน้าซั่น
อื
เลขบาทเลขน้ำมนต์
มเลขน้ำมนต์บ้านนี้
บ่บ่บ่ใหญ่ยาวไปเด้ หมอทำเขาเอาไปเฮ็ดเสียกน่ะเอาไปเฮ็ดเอ้า เขาเอาเสียกผูกคอเพิ่นไปแล้วมันสิอยู่หรือซั่นว่าเอาอยู่
อืม
ครับ
เอาหน้าต่างนี่ล่ะว่าซั่นหน้าต่างมันเป็นหน้าต่างตกน้ำมัน
ครับ
หน้าต่างเขาผูกคอตายเขาไปถวายวัดไว้นะ
อืม
เลยไปเอาเอาเสื้อเอาอยู่นี่ล่ะว่าซั่น
ครับ
พูด ระหว่างหมอธรรมกับพระผู้ใดสิดึงได้กว่ากันว่าซั่น ว่านั่นก็ถือเก้าห้า เก้าห้าให้สองตัว
โอ้ ปู่ถูกมากี่งวดแล้วครับปู่ครับนี่
เอาถือแน่บ่ถือแน่ไปทันแล้ว
ครับส่วนมากเป็นเลขขันน้ำมนต์เหรอครับปู่
อืม จะเลขน้ำมันต์บ่เคยไปเอาเลขน้ำพื้นเนี่ยในเลขน้ำจานคมก็ยังว่าเอาเด้
โอ้ ครับ
เฮ็ดเอาเองบ่ปู่
เลขน้ำจาน จานคมเอากันว่าออกหกสามกันมันโอ้ยเลขตัวเดียวกันมันมาปอบตัวนั้นก็ได้
อืม โอ้เป็นส่วนมากเป็นตัวเลขขันน้ำมนต์ที่ปู่ทำเองใช่ไหมครับ
เลขเลขน้ำมันต์บ่ได้เอาเออ
มื้อนี้สิเอาขันละมนต์เพียวๆเลยบ่ปู่หรือจั่งใด
แม่นให้เขาเขียนให้เอา
โอ้เขาเขาจะเขียนใน
เขาเขียนในบาทให้โลด
ในบาทให้เลยใช่ไหมครับ
อืมเขาเขียนใส่บาท
ปล่อยให้เพิ่นหยดเองนะคะปู่
เอามาเขียนให้เร็วแต่ละ
โอ้
เอาเขียนงามๆ เขียนไปเลยเขียนตัวไหน เขียนเป็นตัวแล้วก็หยุด ได้สร้างบุญหลายบ่ คือดีแต่ว่า เดินง่าย
ลมมาแรง
หยุดเขียน เขียนสามตัวติ อ๋อ เขียนออกเขียนไหม เขียนสามตัว มาสอง
สองตัว อืม มาเร็วนะปู่เนาะ
ไม่บ่ค่ะปู่ทางนี้
ให้สองตัว ได้หกเก้า
ได้หกเก้า อืม ตัวเดียวกันเลย
เก้า ซื้อลบนำเลยละหกแปด
หกเก้าหกแปดเหรอครับปู่
อ่า
โอ้
ปู่ตีเป็นตัวใดคะ
หกเก้าหกแปด
สามตัวนี้บ่ได้บ่ปู่
ใส่สามก็ใส่ศูนย์มัน ศูนย์หกเก้าตัวมันเดียวตัวเก่าที่
อืม ศูนย์หกเก้าจังว่าปู่
มันก็เดียวตัวเก่าที่
หกเก้าเหรอครับปู่ตัวนี้ครับ
อืม ตัวนี้ก็จะเป็นเก้าตัวตัวนี้หางขาด
อืม มีหางด้วย
อืม
โอ้
แต่ว่าสิต่อเนาะ
มาเร็วเนาะ
บางครั้งนี่คือเลขสองเลยค่ะปู่บัดนี้
เอ๊ะ
เบิ่งดูพี่น้อง
สองหกสี่สองสองศูนย์ เอาบนนี้จักตัวกันนะ
เดี๋ยวต้องหมุนมาใส่กัน
ครับ ขออีกสักตัวนะปู่เนาะ
เอาเอาอีกจักตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เขียนงามๆเอา
โอ้มาถึงได้เลยนะครับ
โอ้เพิ่นให้ผู้ครั้งแรกเด้เพิ่นได้ให้ไว
อืม เอาใครเห็นคลิปนี้ถือว่าโชคดีเนาะ
เอามันจะออกตัวใดเขียนงามๆ ตัวสองหกศูนย์ตัวบ้านนอกกัน
ตัวเดิมเหรอครับปู่
เจ็ด เขียนแล้ว อืมมันเหมือนอย่างงามเลย
อืม โอ้ อ๋อ เอฟ ซี ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเห็นเป็นตัวไหนเนาะ
เอา
ตัวไหนครับปู่ครับ
สองหกศูนย์บ่
สองหกศูนย์
สามตัว
สองหกศูนย์ สองหกศูนย์สองเก้าศูนย์
สองหกศูนย์สองเก้าศูนย์
จุดธูปไปข้าวเดี๋ยวเขียนเอาไว้
เนาะ มาถึงเขียนเลยครับ
อืมเพิ่นอยากสร้างศาลาอยากได้บุญ
เลขสร้างซอยที่เหลือตวนพระบ่
เลขสองก็คือนะปู่เนาะ
อืมสองก็คือเจ็ดก็คืออยู่
อืม
แต่สองก็คือนี่ล่ะ
ครับ
อีนางว่าคือเลขสองเดี๋ยวจะได้เขียนสองให้จ้อย
แม่นก็เลยเลขสอง
สองหกศูนย์สองศูนย์หกนี่นะปู่เนาะ
อืมสองศูนย์หก
สองศูนย์หกสองศูนย์เก้า
เลขหน้าเดียวสองศูนย์หกนำเลย
โอ
สอ้งหกศูนย์สองศูนย์หก
อืม เลขหน้าเดียวเนี่ยแหละ ตัวตัวนี้ เขียนทีหลังเพื่อน
ครับ
มันต้อง ตัวตัวนี้ตัวนี้เขียนก่อนนะ
ศูนย์เขียนก่อนครับ
ศูนย์เขียนก่อนแล้วก็มาเขียนหก แล้วก็มาเขียนสอง
โอ้เป็นศูนย์หกสอง
หกศูนย์สอง
โอ้
กลับไปกลับมาเนาะ
ชอบไหมครับ เอฟ ซี บอกชอบนะปู่หกสองศูนย์
อ่ะ อันนี้ก็เทียนผีเด้นี่
ฮะ
อ๋อเฮียนผีมาจังใดกับปู่
เทียน เทียนหัวโลง
เฮียนหัวโล่งโอ
เขียนหัวลง
เทียน้หัวโลง
โอ้
ไปเมืองใดก็เก็บมาเมืองนั้น
ครับ
ให้เขาซอยสร้างให้เขาได้บุญนำ
ค่ะ
งวดที่แล้วก็สามตัวโต๊ดนะครับใช่สามตัวตรง
ตามตัวตรงแล้วงวดแล้วไปเอาอยู่บ้านหอย เสียผูกข้อเฮ็ดดอกว่า
อืมแล้วแล้วปู่จะไปเอาเชือกมาอยู่ใช่ไหมครับ
เออไปเอาไปเอาอยู่ไปเอาปลาป้านำน่ะ สองผ้าป่ายังไม่เก็บมาเลย
สองหกศูนย์ครับผม
เลขสองหาง หางเดียว
เม็ดเดียวเลยนะปู่เนาะ
เอาเม็ดเดียวทีเดียวตัวเดียวแต่เอาก่อนครับ
โอ้
บ่โดนเนาะค่ะว่าเพิ่นเปิดวงใหม่บ่ปู่
จังหวะในหมู่นี้เป็นศาลเก่าเขา
คราวเดียวคือได้โลด
เอาสุเทียบ่ง่ายเลย
คือเที่ยบ่เอาง่ายคือว่าสิเป็นโตเนาะปู่เนาะ
อันนี้ บ่ลีลาบ่อีหยัง
แม่น
จุดธูปก็จุดเทียนก็แม่นเขียนให้ดอก
เพิ่นอยากให้บ่
อาจารย์คมมาเบิ่งเด้ออาจารย์คม
เห็นเป็นตัวไหน
เกจิใหญ่มาเบิ่งเนี่ย
โอ้สวยสวยเลขสวยครับ
เนี่ยเลี้ยงสวยเลยไหม
ครับ
อ้าว มันเลี้ยงกันอย่างสวยเลยพาอยู่บ่ครับ
แล้วแต่ เอฟ ซี สิตีเป็นตัวใดเนาะ อาจจะตีไม่เหมือนกัน
ว้าย บ่ได้นั่งเสื้อนยากวะ ว้ายบ่ได้ย่างนั่งเสื้อนยากนี่เลย
โอ้มาแบบง่ายๆเลยนะปู่เนาะ
อืม
นี่ครับสรุปตัวเลขเนาะ
เอาก็เอาตัวนี้ก็ งวดหน้าได้กิน ได้กินหยังก็บอกตัว งวดหน้า เอาสาร
เป็น
เฮ็ดสารไม้เส้น
เป็นศาลเก่าเหรอครับปู่
อืมเพิ่นทุบออกบ่ค่ะ
แม่น อืม ทุบออก